เขาให้ฟรี เขาวางไว้หน้าบ้านนี่นี่ป้ายเขานี่ นี่เดเป็ดนี่เด <laughs> โอ้ตเป็ดกันไหนทำไมมันเป็นลาย เคเฟอร์ <laughs> กระเป๋าเคเฟอร์ลูกโอ้ยโอ้ย หลุดซิปดูดู หลุดซิปดูดู
เป็ดนี่แหละน่ารัก
โอ้ยน่ารักว่ะ
อืม
ยมทูต เป็ดยมทูต
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุดซิปดูดู อันนั้นอะไรนะ woman ของผู้หญิง
น้ำหอม
น้ำหอมสำหรับผู้หญิง โอ้นี่ซีดีโอ้ยไม่ใช่ซีดีวิดีโอ นู่นสำหรับคริสต์มาสนี่ผ้าปู ผ้าม่านนี่ไงนี่นี่นี่ผ้าม่านอันนี้สำลีจาก DM อันนี้อะไรนี่ ผ้าขนหนู อันนั้นอะไรชุดอะไรลูกชุดอาบน้ำ
แม่
เอาไว้คนอื่นด้วยนะลูก บางคนก็เอาไปหมดเลยเนาะแต่ว่ากันนี่เขารู้จักแบ่งกันอยู่เขาไม่เอาหมดดอก น้ำหอมมันนี่อะไร
เอาไม่แม่ไม่เอาก็ไปกันเนี่ย
โอ้ดูก่อนลูก
จะดูอะไรอีก
ดูว่าทำไมเขาให้แต่ของดีๆ
โอ้ย
<laughs> ข้างล่างที่อะไรวางหม้อนี่ ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้จักดอกอันนี้ไว้จุดเทียนหอมอันนู้นก็ไม่รู้จักอะไร <laughs> วิดีโอแบบนั้นไม่มีใครมีเหรอเนาะ